เดี๋ยวลำฟอร์เรนให้ดูลำฟอร์เรนเป็นอยู่ ผมลำฟอร์เรนเป็น โอ้ชิตไม่ขยับไปเลนกลางเลย เชื่อมัน โอ้โหตัวนี้ผมสู้ได้หมดเลย น่าสู้ง่าย เดี๋ยวฟอร์เรนจิโร่จัดการเอง แบตละสิบเอเวน โทริแชทไปเล่นไป
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
นะทุกคน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ขอเล่นขอเล่นแบบเงียบๆแป๊บนึง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แอก
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ ลุยแล้วนะ
แอก
Defeated an enemy. He has been defeated.
โอ้โหหลังมาเต็มๆเลย โอ้โหสามหนึ่ง เคสี่หนึ่งใครจะไปไหววะสี่หนึ่ง สี่หนึ่งใครไหวครับอยากรู้สี่หนึ่งใครจะไหว
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
เดี๋ยวฟอร์เรนมึงจะนัดเดทกับใครอ่ะ
Enemy has been defeated.
ไม่มีสอนทุกคน ทุกคนคิดว่าผมไหวไหม ขอดูว่าผมจะไหวไหม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ชั้นหนึ่ง ยิง ไม่กลับฐาน มานี่ไม่ต้องกลับ ไม่กลับเว้ย กลับฐานแป๊บเจ็บ มาเยอะ ไอเวนนี่ หนีแป๊บทุกคนอ๋อเจ็บ ไม่ไหว จะไหวไหมเนี่ย คลิปเรา คลิปเราพยายามบังอยู่นะ
วันนี้
เกิดแล้วก็ไม่บอก
กับใครกันนะ
ฝั่งเราลำบากว่ะฝั่งเพื่อนง่ายอยู่ฝั่งเราลำบาก อย่าอย่าอย่ายุ่งกับป้อมเราศัตรูอย่ายุ่งกับป้อมเรานี่ป้อมเรา
ครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือน
มาดิ
Enemy has been defeated. Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
หนีกลับมาใกล้ป้อมก่อนยิงสวน อือหือดูป้อมยาว นี่จะป้อมเราจะตีละ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
แตก จอยกันก่อน อ๋อ แน่
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
หนีก่อน อ๋อไม่ไหวอ่ะ ฟังผมลำบากมากเลย อือหือเวลาแล้ว ป้อมเราจะแตกแล้วนะเฮ้ย
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดูไอ้ตัวไอ้สองตัวข้างหน้าเนี่ย ผมแค่โดนลุมแล้วตายบ่อยแค่นั้นเองเดี๋ยวก็รู้ ทำอะไรกับฐานเราอะเพื่อน ทำอะไรกับป้อมเราอะ
มาเริ่ม
ฉันจะสอนให้ยุ่งกับป้อมเรา ไม่ไปให้รอดหรอก โอ้ยป้อมเราจะแตก เฮ้ยอันแน่ไม่เนียน ผู้ใดนะ อุ้ย โคตรเจ็บเลย โอ้โหหนีทุกคนผมต้องหนีถ้าผมไม่หนีผมตุย เฮ้ยเวนละเวนละ วิ่งกับฐานเราเพื่อนอย่าวิ่งกับฐานเรา หนีก่อน ลุมอย่างนี้สู้ไม่ไหว อย่างงี้สวย
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
นั่นแน่ไม่เนียนนั้น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Legendary!
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
อู้เจ็บ
Your tower has been destroyed.
ชนะไวจัง ทุกคนฝากกดติดตามหน่อยนะ ใครติดตามขอให้มีแฟน
บักไวกิ้งรีมิกซ์
เชโด ผมน่าจะเป็น เอ็ม วี พี มั้ง เพิ่งเล่นแรงได้ ใช่ เอ็ม วี พี จริงด้วย ทุกคนบ๊ายบายเจอกัน